ลูกทุ่งอีสาน เป็นบทเพลงที่โดดเด่นอยู่กับสังคมไทยอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในปัจจุบัน แทบสิบอกได้ว่าตลาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ และในประเทศเพื่อนบ้านก็มียอดวิวในโลกออนไลน์ เป็นเครื่องการันตี แต่สิมีไผจักคนฮู้จักว่า เบื้องหลังและจุดเริ่มต้นที่สำคัญจากไผ การริเริ่มในวงการเพลงอีสาน เกิดปรากฏการณ์ได้รับการยอมรับในสังคมและพื้นที่ในการแสดงความสามารถในวงการเพลงหรือวงการบันเทิงในภาคอีสาน บุคคลสำคัญที่สิยกมาบอกเล่าในรายการนี้ คือครูคำเกิ่ง ทองจันทร์ หรือนายคำแอ ทองจันทร์ เป็นคนพื้นเพเก่าแก่จากอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาย้ายมาอยู่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อสร้างรกรากและสร้างวงหมอลำ
ผมเป็นคนที่เกิดอยู่บ้านสะพือใต้ครับ ตำบลโพธิ์ศรี อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานีครับ แต่ตอนแรก แต่เกิดมาใหม่ๆ นี่ แต่อยู่นำพ่อนำแม่พุ้นก็เรียนหนังสือจบ ป.4 ครับ อยู่ที่อำเภอพิบูล ก็พ่อแม่พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ก่อน จนตัวเองนี่มีอายุถึงบาง 12 ปี 13 ปี ก็เข้าบวชเป็นเณร บวชเป็นเณรอยู่ 2-3 ปี แล้วก็สึกมาจากนั้นก็เลยคิดอยากเป็นหมอลำ ไปเฮียนลำครับ แต่ก่อน แต่ธรรมดานี่ประจำก็คือทำนา พ่อแม่พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตอนแรกนี่ก็บ่อยากเป็นดอก เป็นเด็กน้อยๆ นี่ เห็นหมอลำหมู่เขาเจ้ามาเล่นไหมครับ เห็นหมอลำหมู่ หมอลำกลอน เวลาเขาเจ้ามาลำ รู้สึกว่าคนไปฟังแล้วนี่ รู้สึกว่า โอ้ย ดีหลาย ออนซอน บัดไปฟังนำเขาเจ้านี่ก็ยินดี แล้วอยากเป็นคือเขาเจ้า ที่เขาเจ้าผู้ที่มีชื่อเสียงขึ้นเวทีจักมื้อหนึ่ง คิดอยากมีโอกาสครับ อยากมีโอกาสว่าเฮาสิได้ขึ้นเวทีไป สิได้มีหมอแคน แล้วมีสาวหมอลำลำอยู่ สิได้ลำ สิได้ฟ้อนใส่ ถือว่าอาชีพนี้เป็นการสนุก แล้วก็เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ผมคิดจั่งซั้นครับ ครับ เลยพยายามบากหน้าอยากได้เป็นแบบนี้ครับ ตอนแรกนี่ผมไปเฮียนกับอาจารย์คำบูครับ เพิ่นเป็นพระอยู่ที่ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลครับ ไปเรียนอยู่หั่น 2 ปี 2 ปีนี่ก็บ่ทันเป็นหมอลำส่ำใดหรอกครับ เรียนอยู่ 2 ปี แต่ก่อนนี่มันต้องมีการเฮียนโจทย์เฮียนถามกันครับ โดยมาก คำว่าโจทย์นี่ เวลาหมอลำกลอนนี่ หมอลำสองคนนี่ เวลาลำขึ้น บ่แม่นว่าสินอกจากให้การสนุกแล้ว ยังมีการประชันกัน มีผู้แพ้ มีผู้ชนะครับ ตั้งแต่ก่อนนี่ต้องถือแพ้ถือชนะกัน เมื่อเพิ่นเป็นจั่งซั้นแล้ว เมื่อเป็นจั่งซั้นก็เลยไปสรรหาอาจารย์ที่เพิ่นเก่ง ทั้งโจทย์ทั้งถาม ก็สิมีธรรมะบ้าง มีภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ก็แล้วแต่ตามยุคตามสมัย มีหลายอย่าง นอกจากบุญ โดยมากก็สิเป็นบุญนี่ล่ะ เป็นใหญ่บุญนั่นบุญนี่ ได้ผละอานิสงสาเท่าใดเขาเจ้าก็สิว่ากัน ผู้ที่เก่งก็มีชื่อได้ไปลำเรื่อยๆ ผู้แพ้ก็คล้ายๆกับมวย ผมว่า ต้องเก่ง ต้องเก่ง แต่ผมไปอยู่หั่น 2 ปี แต่บ่ทันได้เป็น บ่ได้เป็นหมอลำ บ่เก่งเลยครับ ตอนนั้นบ่เก่ง ในบ้านเขาเจ้ามีหมอลำหมู่ หมู่บ้านบ่อนผมไปอยู่ แต่ว่าผมไปอาศัยอยู่ในวัดครับ มีหมอลำหมู่ เลยไปฟังหมอลำหมู่นำเขาเจ้าครับ ยามคืนมาผมสิเข้าไปฟังหมอลำหมู่เขาเจ้าซ้อมกัน เห็นครูบาอาจารย์เขาเจ้าหัดหมอลำหมู่เขาเจ้า โอ้ ผมไปยืนเบิ่งอยู่ มันมาจื่อขี้ร้ายแท้ เขาเจ้าหัดให้ปานนี้ก็จื่อบ่ได้ ถ้าเป็นผมนี่ผมคิดว่าผมสิลำได้แต่โดนแล้ว ได้แต่คิดในใจละ ขณะที่อยู่วัดนี่ยามมื้อเช้ามาก็ปลูกผัก การปลูกผักนี่ต้องหด แปลงไผแปลงมัน มีคนอยู่นำกันนี่ เฮียนหมอลำกลอนนำกันนี่ สิประมาณจัก 60 ครับ บ่แม่นน้อย แล้วก็มีผู้ชาย สิไปจากขอนแก่น ไปจากกาฬสินธุ์ สิมีเบิดครับ สิไปเบิดทั้งนั้น
ครับ
มีมื้อหนึ่ง บาดนี้หมอลำเขาเจ้านี่ หมอลำหมู่เขาเจ้านี่ พระเอกเขาเจ้านั่นป่วยครับ เขาเจ้าจำเป็นทั้งหัวหน้าวงเขาเจ้า เขาเจ้าก็เลยออกไปทางพุ้นล่ะ ออกไปทางวัด ว่าไปหาผู้ใดพอสิไปเป็นพระเอกซอยได้ ว่า พอสิได้เป็นพระเอกซอยได้ เบิดคนอยู่ในหั่น 50-60 คน บ่มีผู้ไปครับ บ่มีผู้ใดไปได้ เขาเจ้าก็เลยว่า เห็นว่า มาอยู่ในนี่นี่มีหมอเดียวนี่แหละ มีหมอนี่สมควร ว่าซั่น มีหมอนี่สมควรพอสิไปลำ ทั้งครูบาอาจารย์อยู่ในวัดเพิ่นก็เลยถาม สิไปให้ซอยพ่อออกได้บ่ ซอยโยมได้บ่ ผมก็เลยว่า ไปอยู่ครับ ไปได้อยู่ แต่ว่าหังให้แต่งโตให้ผมนี่เด้อ ผมแต่งโตหมอลำหมู่บ่เป็น ผมสิว่าจั่งซี้ครับ พอดีก็ไปลำซอยเขาเจ้า บ่เคยหัดจักเทื่อเด้ครับ ขึ้นไปก็ลำเป็นพระเอกโลด ออกไปทีแรกนี่สั่นหลายครับ ฉากแรกนี่สั่น สั่นจนสิเข้ามาบ่ได้พุ้นล่ะ พอเข้ามาได้แล้ว รู้สึกว่าสบายขึ้น สบายขึ้น แสดงเป็นพระเอกให้เขาเจ้าได้ดีครับ ได้ดี จนชาวบ้านละแวกนั้นสิว่า เบ้อ พระเอกเขาเจ้าผู้ใหม่นี่ หมอนี่ลำดีเนาะ เล่นดี แสดงดีจั่งซี้นะ
ตอนนั้นคณะอะไรครับ
ผมจำคณะเขาเจ้าบ่ได้ เพราะว่านี่ตั้งแต่หลายปีแล้ว ตอนนั้นผมไปแต่ตอนอายุ 16 ปีครับ 16 17 ปี
อาจารย์ช่วยเล่าถึงผลงานเพลงแรกที่ได้บันทึกเสียงหน่อยครับ
ที่บันทึกเสียงนี่ ผมลำที่แรกนี่เป็นโก๋อีสานครับ แต่เดี๋ยวนี้คนขอฟังแล้วก็ยังบ่ได้ลำให้เขาเจ้าฟังเลย มันจำบ่ได้ แต่มันสิขึ้น ไอ้โก๋อีสานนี่ก็บ่ได้ว่าสิได้อัดมาหรอกทีแรกครับ ผมเป็นคน ทั้งเฒ่าอาจารย์ชินชัย ธรรมพีลานี่ เพิ่นเอาพิมพ์ใจไปอัด แล้วก็มีลูกน้องผู้ชายไปนำ มื้อนั้นบังเอิญลูกน้องผู้ชายเพิ่นเมาเหล้า บ่มาอัดให้เพิ่น เพิ่นก็เลยขอร้องผมให้อัดให้ ผมก็เลยอัดโก๋อีสานนี่แหละครับ
โอ้ยเด้นาง นักเลงตัวก็บ่เป็นโกหางกิน นี่คือคนเดินดิน จังโกโตกินนักเลงจังพวกเจ้าบ่ทันสิ้นกินนม อย่าคิดลบเอาเสียงคมศักดิ์ศรี ให้เจ้าคุยไปตีแม่นบ่มีทางย้าน แดนอีสานเหยียบมาจนเบิดแล้วบ่เห็นมีหน้าแมวเอาแข้วมายิง มายิงเห็นแต่แล่นแต่วิ่งจังโกผ่านไป ไผๆ นี่เห็นไอ้บอกสิ่งว่าเยี่ยมจริงๆ จังโกอีสาน สวมหมวกกุกเกิ้งใบตาล เสภาคาบานโพกหวานหัวเดียว เคยปราบมาแต่เท็กซัส นักเลงจรจัดเห็นแล้วยังเสียว หัวหดไปเลยทีเดียว เจ้าพ่อภูเขียวเห็นแล้วยังอาย ขี่ควายเขาเลปังสาง ใครมาขวางทางเป็นต้องเจอกัน ปราบเซียนในวงการพนัน แม้แต่ศาลบ่อนสันยังบอกแป๊กโกโหม ฟังมาลมอย่าความโด่งความว่า ฟังมาลมความโด่งความว่า นี่ล่ะคือนักล่าหาบนหอมเขา ว่าพวกเราเจ้าพ่อของกินให้สินบนคนโกงบ่ยอมม้วนนี้ หนีภาษีกินบ่มีเตียนทอง บ่ว่าเหล้ายาซองของน้อยของใหญ่ ของใหญ่บ่ควรปาปล่อยไว้ไปหน้าบ่ดี พวกกดจี้จับแล้วปล่อยลอยนวลกวนบ่มีสังคมต่ำสูงลุงป้า อย่ามาโอหังโอ้อวด อย่ามากินขวดเหล็กไหลไฟเย็น ลูกปืนมันไม่ได้มีเส้น มันไม่จำเป็นต้องมีเจ้ามีนาย ไม่ตายผมก็ต้องคางเหลือง นักเลงคุยเครื่องเรื่องเล็กไอ้หนู สำหรับจังโก้ผมฟู ไม่กลัวคนขู่ มีแต่สู้ลูกเดียว เดี๋ยวจังโก้สิโชว์ฝีมือน้อย เดี๋ยวจังโก้สิโชว์ฝีมือน้อย พวกเด็กๆเล็กน้อย ถอยล่าอย่าซน พวกนักปล้นซนสิทธิ์หยิบฉวยลัก เอางัวเอาควายอยู่ไสมีบ้าง ลักกลางทางหากินสิบกินห้ากะว่าแต่บอกผมมาสิตามล่าเหยียบโพน เหยียบโพนโจร 400 500 เห็นข่อยเน่าเหม็น อยากเห็นจังโก้รูปหล่อ จะบอกยี่ห้อความหล่อโลกใน หากเห็นคุณจะต้องจำได้ ไปไหนขี่ควายมีลายเต็มตัว เขาเรียกจังโก้อีสาน ชอบทำงานเป็นการพันผัว จากถิ่นหากินส่วนตัว ไม่เคยทำชั่ว ทำแต่ความดี เรื่องชกเรื่องต่อยนั้นหรือผมเว้าซื่อๆ ให้ผมขอโทษที ให้เจอนักเลงฝีมือดี ถ้าเขาไม่หนีแล้วผมจะอยู่ทำไม ต่อให้เป็นสิบเป็นร้อย ถ้าเขาไม่ต่อยผมก็ไม่เป็นไร นักเลงมันเก่งอยู่ที่ใจ ถ้าสู้ไม่ไหวก็ใส่เกียร์มายัน คันทันข่อยวอยวอยปั่นมัง คันทันข่อยวอยวอยปั่นมัง หลวงพ่อก๋วยหน้าตั้งจังโก้บ่ถอย ให้ 100 มีไผแล่นนำทัน คันได้ยันสงขา ถ้ามวยจังโก้ ถ้ามวยคือจังโก้